เฮ้ย พวกมึงอยากเข้าโรงเรียนดังๆกันปะ
อยาก
อยาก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 
ถ้าอยากเข้าอ่ะ ก็มาเจอกันที่บ้านกูดิ เดี๋ยวกูพาไป
ได้ได้ได้
กี่โมงกี่โมง
ห้าโมง
โอเค
โอเค
ทำไมน่ากลัวจังวะมึงพาพวกกูมาถูกไหมเนี่ย จริงไหมเอ่ย
ทางนี้
ทางโคตรน่ากลัวเลยพวกพวกกูมาทำอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เนี่ย
เอ้าพวกมึงอยากได้โรงเรียนดีๆกันไม่ใช่เหรอ
เออเออก็ได้
เออเออก็ได้ก็ได้
พามาทำไมวะ
อะไรเนี่ย คืออะไรเนี่ย
ต้นอะไรเนี่ย
คืออะไรเนี่ยให้มาไหว้อะไรเนี่ย
อันนี้คือต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ใครขอที่นี่ก็ได้หมดนั่นแหละ
จริงเหรอพี่โมเปล่า
ไม่ได้โม้ถ้าไม่เชื่อก็รอดูผลได้เลย
ถ้าไม่ติดนะโทษดิโดคนเดียวเลย
ใช่
มาทำอะไรไม่รู้ไร้สาระ
โคตรน่ากลัว
เออ
ไร้สาระชิบหาย
อย่าลบหลู่นะครับ ถ้าไม่เชื่อ
ตัวนี้ชื่ออะไร
ได้ก็ได้ได้
ถ้าติดนะ
เจอแน่
เออถ้าไม่ติดอ่ะ โดโดนแน่
ติดแน่นอน
ขี้โม้หลายปะ
เรียนไม่ได้หรอคะ ขาดอีกแค่สองคะแนนเอง
คงไม่ได้หรอกค่ะคุณแม่ โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนชื่อดัง ไม่สามารถรับเข้าได้ค่ะ
เฮ้ยทำงานให้กูดิ ทำงานให้กูดิ
ไม่ไม่เราสอนก็ได้
กูไม่ให้สอนเว้ย
ฮะ
กูไม่ให้ยี่สิบ
ไม่ไม่ไม่เราเราสอนก็ได้ไม่ต้องอันนั้น
มาไปร้อยหนึ่ง
เราบอกว่าเดี๋ยวเราสอน
กูไม่ให้สอน งั้น
โอเคเพื่อน เดี๋ยวเราทำให้อย่าบอกใครนะ
<laughs>
นี่นี่นี่
ไหน
กูกูได้ได้สี่ได้สี่
โอ้ยไหนไม่เห็นของกูเลยวะ
นี่ของมึงอยู่นี่เว้ยนี่ของมึงนี่
ไหน ของกูล่ะ
ของไม่รู้อ่ะไหนอ่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่เว้ยนี่นี่นี่
ไหน
เออนั่นแหละ
นี่ไง อีควาย
เฮ้ยมึงดูของไอ้เผือกดิ
เฮียแม่งเผือกได้โคตรเยอะไอ้ควาย
มันได้เต็มเลยเป้าวะ
เออน่ะเต็มยี่สิบเลยว่ะ
เป็นไปได้ไงวะ
เฮ้ยพวกมึงพวกมึงพวกมึงมาดูมาดูมาดู มีอะไรจะบอกมึงมาดูด้วย
อะไรอ่ะ
เห็นไหมไอ้เหี้ยไอ้เผือกดูคะแนนมันอีแตนส่งให้กู
อุ้ยคะแนนไม่ตรงปก แม่งโกง
เหี้ยนี่
จริงๆได้ห้าเลยในกระดานได้ยี่สิบ
เออมึงโกงแน่เลยมึง
เออ
เอาไปล้อมันไหม
เอาดิ
ทำรถติมไปไอ้โน่ไอ้หนุ่มไม่ได้ กูต่อให้กูไป เดี๋ยวเดี๋ยวกูต่อยมึงสามต่อไป เพื่อ แดก แดก
โกงคะแนนข้อสอบเหรอวะ ที่สอบเก็บคะแนนอ่ะจริงๆมึงได้ห้าแต่ในกระดานเขียนยี่สิบ
แล้วมึงรู้ได้ไงวะ
ก็ไอ้แตนมันส่งให้ดู
กูมีหลักฐานมึงมันโกงข้อสอบ
แต่ มันโม่หรือเปล่า
โมเหี้ยอะไรมึงดู มึงอะตอแหล มึงดู หลักฐาน
ของใครก็ไม่รู้เนี่ย
ของมึงชื่อมึงเต็มๆเลย
มึงสอบได้เพราะแม่มึงช่วยนั่นแหละ ไอ้ลูกติดแม่
เออ ไอ้ขี้โกง
นี่
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเป็นไรเพื่อน
กูวิ่งไม่ทัน โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน ทำใจดีๆไว้เพื่อนเพื่อนคิดมาว่าสิยาดิ
ถ่ายไม่รู้กี่
ไม่ถ่ายเป็นคลิปก็ได้ แล้วก็ไปตัดเป็นมีมฮาฮา เออ คนลบหลู่
เออคนลบหลู่นะคะคนลบหลู่
อ๋อ ไปไปปิดเลยปิดเลย
จริง
ไม่ว่ะ